สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้เป็นดวงรายเดือนประจำเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับราศีหรือลัคนาพิจิกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะในเดือนนี้ ภาพรวมงานเงินความรักสุขภาพครอบครัว หรือใดๆที่ไพ่และดาวต้องการสื่อมาถึงพวกเรา ราศีหรือลัคนาพิจิก นะคะ เดือนหน้าก็เดือนเกิดแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรดีๆจะเกิดขึ้นกับเราบ้างในเดือนนี้ หรือสิ่งใดที่จะต้องเฝ้าระวัง ให้ไพ่ช่วยนำทางเรา ดวงดาวก็เช่นกันนะคะ มาดูเลย energy เป็นยังไงบ้าง พลังงาน ออกมานะ มีไพ่ birds นะคะ อันนี้พูดถึงเรื่องของการสร้างครอบครัว การแต่งงานหรือคู่ชีวิตก็ได้นะคะ หรืออีกในหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสารเจรจานะ communication นะคะ แล้วแต่ว่าตอนนี้ เรากำลังเจอกับเรื่องอะไรอยู่ นะคะ หลายคนก็มีเรื่องที่จะต้องพูดคุยตกลง หรือแม้แต่กระทั่งเซ็นสัญญา นะคะ เออ เป็นเรื่องของการคุยเพื่อหาข้อสรุปบางอย่างก็ได้ นะ และไพ่สะพานเนี่ยอาจารย์คิดว่าจะหากันเจอก็คือเหมือนกับ พบ ข้อสรุปที่ลงตัว อ่า หรืออะไรที่ตกลงกันได้ คุยกันรู้เรื่อง หรือมาพบกันได้คนละครึ่งทาง นะ กับคนรักก็ได้นะคะ หรือกับในธุรกิจในงานนะคะ หรืออาจจะเป็นการที่มีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือย้ายงาน ย้ายเมือง ย้ายภูมิลำเนา นะคะ อาจจะเป็นในแง่ของการเปลี่ยนบทบาทอะไรบางอย่าง หรือก้าวข้ามผ่านอุปสรรคความยากลำบากหรือปัญหาต่างๆไปได้ นะคะ การที่มีคนไกลเดินทางมาหาหรือเราเนี่ยแหละไปพบเจอกับเขาแบบนี้ก็ได้ค่ะ คือเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงที่ เราจะเกิดขึ้นนะคะสำหรับหลายๆคนที่ตอนนี้เนี่ยกำลังตั้งความหวัง นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอ่า การที่จะมีอะไรที่มันเจอกันได้คนละครึ่งทางหรือตกลงกันรู้เรื่องอะไรแบบนี้นะคะ ก็ฝากไว้ให้คิดนะคะ หลายคนก็ตอนนี้กำลัง มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งหรือเป็นปมพิพาทเป็นคดีความอย่างเงี้ย อาจารย์ว่าน่าจะไกล่เกลี่ยหรือปรับความเข้าใจกันรู้เรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทะเลาะกับคนใกล้ตัวหรือว่าเป็นเรื่องของธุรกิจ เรื่องเงินอย่างเงี้ยนะคะ เอาละทีนี้มาดูกัน สัญญาซื้อขายหรือจะซื้อจะขายที่ทำกันอยู่มีโอกาสที่จะสำเร็จลุล่วงด้วยนะคะ อยากทราบนะคะ ดวงชะตา ของ ชาวราศีหรือลัคนาพิจิกค่ะ ในเดือนตุลาคมนี้ตื่นเต้นนะใกล้วันเกิดแล้วนะคะพิจิก อยากรู้ว่ามีอะไรดีๆจะเกิดกับพวกเราหรือสิ่งใดที่ควรจะต้องระมัดระวังตัวเพื่อประโยชน์สูงสุด ของชาวราศีหรือลัคนาพิจิกค่ะได้โปรดชี้แนะแนวทางให้กับ ราศีหรือลัคนาพิจิกด้วยค่ะ The Hierophant, The Hermit, Queen of Pentacles, Ten of Pentacles, Five of Pentacles, Six, oh no, Nine of Cups, Six of Wands, Seven of Cups, Two of Wands, The Chariot, Bottom of the deck นะคะ ได้ไพ่ Ten of Swords เอาล่ะ โอเค ทีนี้ก็จะมีเรื่องที่ ต้องพบเจอนะคะ อีกเยอะแยะมากมายเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในแง่ของ อะไรที่มันผัดวันประกันพรุ่งมานาน หรือเราไม่ยอมเผชิญหน้ามานานนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเผชิญหน้าแล้ว เพราะว่าเราทนไม่ไหวแล้วแหละ มันปล่อยให้เราตกอยู่ในสภาพแบบนี้มานานแล้ว สถานการณ์นี้ไม่ดีนะคะ ไม่ตอบโจทย์สำหรับเรา ความรู้สึกสิบดาบเลยคือเหมือนโดนลอบกัด โดนทรยศหักหลัง โดนแทงข้างหลัง หรือใช้คำพูดที่ ลับหลังเราอีกอย่างต่อหน้าเราอีกอย่างแบบนี้ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ ก็จะมีข่าวดีตามมาเรื่อยๆนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ เอ่อ อะไรอะ เงินเงินทองทอง หรือว่าเรื่องของ สิ่งที่มันเป็นโชคลาภที่เรารออยู่ทวินหานะคะ อาจจะเป็นลาภลอยจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคหรือเงินปันผลบางอย่าง หรือเงินที่ค้ากำไรได้นะคะ รายได้ที่มากขึ้นเรื่อยๆอ่า หรือเป็นลักษณะของการที่ว่ากอบกู้สถานการณ์ได้ก่อนหน้านี้รายได้ตกต่ำหรือมีเกณฑ์ที่ว่าโดนไล่ออกจากงานโดน lay off หรือตัวเราเองเนี่ยแหละรู้สึกว่าเราอยากออกอยากลาออกเอง หรือเป็นภาวะที่กดดันมากอยู่ไม่ได้หรือทำธุรกิจต่อตรงนี้ไม่ได้อีกแล้ว โดนไล่หรือโดนจับหรืออะไรที่ว่าเป็นการไล่ล่านะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยกับการหนีเปลี่ยนที่ทำงานเปลี่ยนเมืองเปลี่ยนจังหวัดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆหรือย้ายประเทศไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะพเนจรแบบเนี้ยอีกต่อไป เออหรือไม่อยากย้ายที่ทำงานอีกเรื่อยๆแล้วเพราะว่าเราอยากจะอยู่เป็นที่เป็นทาง อยากจะ settle down อยากจะตั้งรกรากลงหลักปักฐานอยากจะสร้างครอบครัวก็ได้หรือมีคู่ชีวิตที่ดูแลกันอุปถัมภ์ค้ำจุนอย่างเงี้ยนะคะ หลายคนนะที่ อยู่ในสายงานที่ค่อนข้างจะเสี่ยงนะคะ ตอนนี้ก็ต้องระวังเรื่องของ การถูกเขาเรียกว่าอะไรอะจับตาอ่ะใช้คำนี้เลยก็ว่าได้เหมือนมีคนที่เขา จ้องมองเราอยู่อาจจะเป็นลักษณะของการสืบเสาะหา ช่องทางการติดต่อหรือว่ามาถึงตัวเราอย่างเงี้ยนะคะ คือมันดูแล้วเนี่ย มีใครบางคนอาจจะส่องเราอยู่ในอินเทอร์เน็ตอย่างเวลาเราโพสต์ story หรืออะไรก็ชอบมาดูเนี่ยอาจารย์ว่าน่าจะเป็นแฟนเก่า อ่าหรือคนที่เคยคุยกันมาก่อนหน้านี้แต่ว่าเลิกคุยไปแล้วนะคะ เขาดู obsessed เนาะ เนี่ยทำไมเขาดูหมกมุ่นเรื่องของคุณจังเลย <laughs> เหมือนคนยังตัดใจไม่ได้อะดูยังไงอย่างนั้นนะคะบางคนหย่ากันแล้วเลิกกันแล้ว แบ่งสมบัติเรียบร้อยแต่ก็ยังคงติดตามดูชีวิตคุณอยู่ตลอดเวลา ทำท่าเหมือนอยากจะกลับมาแบบนั้นอะ แปลกๆนะสำหรับเราเรารู้สึกว่าทำไมตอนที่คุณมีโอกาสอะคุณไม่ทำให้ดี ราศีพิจิกอะเจอมาเยอะนะคะการถูกเอารัดเอาเปรียบ คำพูดถักถางกดดันดูถูกหรือว่ากลด่าหรือเป็นลักษณะของการที่ โดนนอกใจโดนหักหลังโดนโกงโดนหลอกเงินหลอกใช้ประโยชน์นะคะ ทำให้คุณตายใจทำให้คุณหลงเชื่อและสุดท้ายเนี่ยก็ หักเหลี่ยมคุณแบบนี้หักเหลี่ยมโหดมาก มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องลุกขึ้นมาสู้อ่ะ ตอนนี้ เบื้องบนก็ช่วยเหลือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นใจนะคะคุ้มครอง ราศีพิจิกอยู่เป็นคนที่ใกล้ชิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากไม่รู้รู้ตัวหรือเปล่า คุณจะเป็นคนที่เชื่อมต่อกับเบื้องบนได้ดีมากๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าราศีพิจิกเป็นคนที่ มีน้ำใจกับทุกคนน่ะ ซื่อสัตย์ในเรื่องความรัก แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะ เซนซิทีฟ อ่อนไหว อ่อนโยนมากๆ แต่มักจะถูกคนกลั่นแกล้ง คนเอาเปรียบคุณด้วยความใจดีของคุณเนี่ยแหละ เอามาเป็นจุดอ่อนในการที่จะเข้ามาเฮิร์ตหรือทำร้ายจิตใจคุณนะคะ หลังจากนี้ไปราศีพิจิกจะไม่ยอม คือดูแข็งขันดูแบบ สู้นะคะ แล้วก็ดูเหมือนกับมีทางเลือกมากขึ้น อาจจะรู้ตัวรู้ตัวแล้วว่าถูกหลอก หรือรู้ตัวแล้วว่าถูกใช้ประโยชน์อยู่อย่างเงี้ยค่ะ จากตอนแรกที่ไม่มั่นใจ ตอนนี้ก็ มั่นใจมากขึ้นนะคะ อาจารย์ว่าต้องระวังเรื่องของการสูญเสียอะไรบางอย่าง หรือของรักคนรัก หรืออาจจะเป็นน้องหมาน้องแมวนะ ช่วงนี้ หรือมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ กับสัตว์เลี้ยงหรือลูก เด็ก คนใกล้ชิด นะคะ มันไม่ได้ร้ายแรงก็ได้ แต่ว่ามันอาจจะเป็นลักษณะที่ทำให้เรา รู้สึกเครียด รู้สึกกังวล และต้องกลับมาคิด เป็นภัยคุกคามอะไรบางอย่าง อาจจะโดนตาม หรือว่าโดนแบบ รีดไถ หรือเป็นลักษณะของการโดนคุกคามอ่ะ ข่มขู่อะไรแบบนี้นะคะ กลัว ทำให้เรารู้สึกหวาดกลัวอย่างเงี้ย ชีวิตไม่สงบเพราะคนพวกนี้ เพราะเราเลือกบริวารผิดหรือเปล่า คนที่สร้างแต่ปัญหามาให้ คนที่ประมาทจนเป็นเหตุให้เราได้รับอันตราย หรือคนใกล้ชิดเรา คนที่เรารักได้รับอันตราย หรือสร้างสร้างเรื่องให้เราต้องแก้ไขตามให้เช็ดให้อย่างเงี้ยค่ะ ไม่เคยจะมารับผิดชอบอะไรเลยอย่างเงี้ย จนกลายเป็นประเด็นที่ทำให้เราเนี่ยแอบรู้สึกน้อยใจโชคชะตาเหมือนกับทำไมเราต้องแบกทุกอย่าง อะไรอะไรก็เรา พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยอาจารย์ว่าเราไม่ทนแล้วแหละ อาจารย์ว่า The Chariot เนี่ยมันทำให้เรา ออกเลยเหมือนกับพุ่งออกไปเลย คือไม่สนใจ เดินทางไปสู่อนาคตที่ดีกว่า หรืออะไรที่มันตอบโจทย์มากกว่านี้อะ ไปข้างหน้านะคะ เพราะตรงนี้เรารู้แล้วว่ามันเจ็บปวด ชอกช้ำเหมือนกับ มันไม่ใช่ที่ของเราอะและอีกอย่างหนึ่งก็คือ เรารู้สึกว่าเราไม่รู้เราอดทนกับอะไรอยู่ คือมันทำให้เราเป็นแผลในใจมากมายไปหมด แต่ว่าหลังจากนี้ไปอาจารย์ว่าเราจะได้เส้นทางที่ดีกว่า อาจจะมีทางเลือกใหม่ๆ ที่ทำให้ชีวิตเรามั่นคงกว่าเดิมได้ เงินทองสมบัติเนี่ยตักไม่พร่องอยู่แล้วราศีพิจิกค่ะ ช่วงนี้อาจจะลำบากเรื่องเรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายเยอะ หรือว่าบริวารสร้างแต่ปัญหาให้ลูกน้องหรือคนที่ใกล้ชิดเราเนี่ยแหละครอบครัว คนรัก แต่สุดท้ายเนี่ยมันจะ work it out ก็คือลงตัวกันได้ คล้ายกับว่า จะก้าวข้ามผ่านสิ่งต่างๆไปด้วยกันนะคะ ก็แก้ไขปัญหาแล้วก็นั่งคุยกัน หารือกัน หาข้อสรุปแบบนี้เนาะ อืม สำหรับราศีพิจิกนะคะ ในเดือนตุลาคมหรือ October นี้นะ เจอ Solar Eclipse นะคะ ในวันที่สองตุลา ก็จะเป็นเหมือนกับ ไฮไลท์เลยของเดือนนี้ก็คือว่า มันจะส่งผลกับเรา โดยตรงนะคะ เออ โดยเฉพาะในเรือนที่ สิบสอง เกี่ยวกับในด้านจิตวิญญาณ เกี่ยวกับเซนส์ความรู้สึก สัญชาตญาณนะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น ทำให้เราตื่นรู้ awakening นะคะ ว่าเราควรที่จะต้องทำอะไร เปลี่ยนแปลงตัวเองยังไง สร้างการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะ แล้วก็มีเรื่องของ ความปรารถนาที่อยู่ในใจที่เรา ตามหาหรือค้นหามันมาตลอด ว่าเราควรจะทำยังไงต่อ หรือว่า เราต้องการอะไรกันแน่ คนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับ ครูบาอาจารย์ โค้ชนะคะ teaching coaching training เอ่อ นักพูดวิทยากรนะคะ คนที่ติดต่อการค้าเจรจาโฆษกหรือนักเจรจาทั้งหลายนะคะ sales นะ marketing business development นะคะ ตรงนี้เนี่ยมีโอกาสเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงาน หรือว่าเห็นโอกาสเห็นทางที่ว่าจะทำมาหาได้ และอาจจะเกิดอาชีพใหม่ๆ หรือเกิดหนทางทำกินใหม่ๆนะคะ ผลิตภัณฑ์องค์กรใหม่อย่างนี้ก็ได้ เป็นการเติบโตค่ะ ในสายอาชีพนะคะ ตรงนี้หลายคนเติบโตในด้านจิตวิญญาณ ตื่นรู้ ตระหนักรับรู้ แล้วก็มีเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงในด้านของคนที่ทำการกุศลหรือในวงวงการแบบมูลนิธิ สมาคมต่างๆ จะมีการ reorganize อาจจะเกี่ยวข้องกับเราด้วยคนที่ทำงานด้านการกุศลนะคะ ทีนี้ดาวอังคารเองเนี่ยเป็นดาวสุขภาพและการงานเนี่ยได้รับผลกระทบโดยตรงเลยจาก Eclipse ในวันที่สองตุลานี้ จะทำให้หลายคนเนี่ยต้องเปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนที่ทำงานหรืออาจจะมีการถูกรบกวน อะไรบางอย่างเกี่ยวกับหน้าที่การงานของเรา บทบาทเราเพื่อนร่วมงานเจ้านายเปลี่ยนอย่างเงี้ย นะคะ ทำให้ มีเหมือนกับ การเปลี่ยนแปลงคลื่นลูกใหม่เกิดขึ้นในองค์กรที่เราอยู่ก็ได้ นะ ตรงนี้เนี่ย หลายคนจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในเรื่องของสุขภาพด้วย จาก Eclipse เนี่ยแหละ เพราะว่า Eclipse เนี่ยทำให้เราตระหนักรับรู้ในเรื่องสุขภาพมากขึ้นว่า เราควรจะกลับมาดูแลหรือใส่ใจตัวเองยังไง นะคะ ทีนี้ หลายคนเนี่ยได้รับผลกระทบจากดาวพุธ นะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนที่แปดของคุณเรือนแห่งการสร้างการเปลี่ยนแปลง คือมันทำให้เราเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงในชีวิตทุกครั้งเนี่ยมันมีเหตุมีผล เราจะมี inner calling หรือว่าสัญชาตญาณข้างในเราที่เรียกร้องให้เราเนี่ยต้องลุกขึ้นมา ปรับอะไรบางอย่างในชีวิตเรา บางคนอาจจะปรับปรุงบ้านต่อเติม ที่ทำงานหรือว่าเป็นเรื่องของการปรับ planning ปรับโครงสร้างองค์กร หรือปรับ วิถีชีวิตประจำวันก็ได้นะคะ เพื่อนก็จะกระทบด้วย บางคนอาจจะทะเลาะกับเพื่อนเลยนะ มีดราม่า บางคนหักกันในเรื่องหุ้นส่วน partner นะคะ บางคนเนี่ยอยู่ในสาย tech สายคอมพิวเตอร์ ไอ ที เนี่ย gadget ต่างๆนะ ก็จะได้รับผลกระทบเรื่องงานไปด้วย หรืออยู่ในงานประเภท internet service นะคะ งานออนไลน์ ระวังคนที่จะติดต่อเข้ามาแล้วมาหาประโยชน์แบบมาโกงมาเป็น scam อย่างเงี้ยด้วยนะคะ ทางออนไลน์ ทีนี้ดาวอาทิตย์เนี่ยดาวการงานของคุณ ทุกครั้งเลยที่มี Solar Eclipse เนี่ย อย่างวันที่สองตุลานี่ก็ใช่ มันจะนำมาซึ่ง การเปลี่ยนแปลงเรื่องงานอย่างแน่นอนค่ะ หลายคนเนี่ยจะรู้ตัวเลยว่าเราไม่เหมาะกับงานที่ทำ หรือเราจำเป็นจะต้องปรับกลยุทธ์ของเราได้ละ เราจะปล่อยไว้เหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้ว เราจะใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยไม่ได้ เหมือนเราจะเริ่มรู้ตัวละนะคะว่าอะไรที่มันใช่ หรือเหมาะสมกับเรานะคะ แล้วก็อะไรที่มันไม่ใช่ นะ คือตรงนี้เนี่ยเรามีคำตอบนะ answers นะคะคำตอบ อยู่ข้างใน ถ้าเราสับสนกับสถานการณ์นี้เนี่ย วางใจได้เลยว่าเดี๋ยวเราจะได้รับคำตอบที่เรามองหา Say yes นะคะ จะมีโอกาสอะไรที่เข้ามาแล้วทำให้เราเนี่ยตอบรับ ให้ตอบรับนะ ถ้าเรามองว่ามันดี นะคะ เลือกที่จะฉวยรับโอกาสตรงนี้ไว้ อย่าปล่อยให้มันหลุดลอยไปนะคะ และหลายคนเนี่ยจะเริ่มมีการลงทุนหรือว่า มีการออมในรูปแบบที่ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ เป็นลักษณะของ การสร้างรากฐาน ที่มั่นคงในชีวิตให้กับตัวเราเอง หรืออาจจะเป็นคนที่เรารักลูกอย่างเงี้ยนะคะ การสร้างครอบครัว A happy change การเปลี่ยนแปลงที่มีความสุขรอราศีพิจิกอยู่ หลังจากนี้ไปเนี่ยชีวิตจะมีความสุขมาก คือ รู้เลยว่าเรามาถูกทาง รู้เลยว่าทำไมเราจะต้องแบบ เจอเรื่องที่มันยากๆนะคะ ให้คิดบวกเข้าไว้ค่ะ เดี๋ยวทุกอย่างเนี่ยมันจะเข้าที่เข้าทางของมัน มันจะดีขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยนะ แล้วเรื่องสุขภาพเนี่ยใครเจ็บป่วยมาก่อนหน้านี้ฟื้นฟู และคนที่มีปัญหาครอบครัวเนี่ยเดี๋ยวจะแก้ปัญหาหรือฟื้นฟูครอบครัวความสัมพันธ์ในบ้านให้ดีขึ้นได้ นะคะ คนที่ยังไม่พอใจสถานการณ์ชีวิตที่เป็นอยู่ตอนนี้ ต้องอดทนนะคะ แล้วก็ปล่อยวาง ปลดปล่อยคนที่ไม่ถูกต้อง ให้ออกไปจากเราหรือปลดปล่อยอะไรที่มันไม่ตอบโจทย์อีกต่อไป อย่าเก็บทุกอย่างไว้ในชีวิตมันรกนะคะ มันไม่จำเป็น ทีนี้เนี่ยหลายคนก็จะมีคนที่เข้ามาและพัฒนาความสัมพันธ์กับเรายกระดับฐานะ ยกระดับความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นแฟนกันคบคบเป็นแฟนหรือว่า มั่น มีคนขอแต่งงานแบบนี้ก็ได้นะคะ จะมีการเรียนรู้นิสัยใจคอกันเกิดขึ้นนะคะ ระหว่างเรากับใครบางคน เออ คล้ายกับมีคนมาจีบคนเข้ามาใหม่ นะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้รู้รู้จักทำความรู้จัก คนคนนี้อาจจะนำไปสู่การแต่งงานในอนาคตเลยก็ว่าได้นะยินดีด้วยนะคะ หรือหลายคนเนี่ยอาจจะมีการจัดงานแต่งไปแล้วเดือนที่แล้ว หรือสองเดือนก่อน หรือกำลังจะจัด แบบนี้ก็ได้ อาจารย์รู้สึกว่า ความเป็นครอบครัว long term relationship ความสัมพันธ์ที่มั่นคงเนี่ย มันรอเราอยู่ แต่เราต้องเลือกให้ถูกคนนะคะ อย่าไปเสียเวลากับคนที่ ไม่คิดจริงจังกับเรา คนที่ทำให้เรารู้สึกไม่มั่นคง ไม่สบายใจ คนที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์ คือเขาไม่ได้ รักเราคนเดียวอ่ะ เขาไม่ได้ซื่อสัตย์กับเรา หรือเขาไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเขาเป็นที่พึ่งให้กับเราได้ในวันที่เราปรารถนา คนที่ปล่อยให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้างเหมือนอยู่โดยลำพัง แก้ปัญหาคนเดียว มีแฟนก็เหมือนไม่มีเคยเป็นไหม นะคะ อันนี้อาจารย์ว่ามันน่าอึดอัดมากเลย หลายคนเครียดนะคะ เพิ่งเลิกกับแฟน เพิ่งหย่าร้าง แต่อาจารย์เชื่อว่าจะแบ่งสมบัติกันได้ หรือว่าเป็นลักษณะของสิทธิการเลี้ยงดูบุตร หรือมีเรื่องที่ทำให้เราไกล่เกลี่ยตกลงกันสำเร็จ ก่อนหน้านี้มีปัญหามากนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์สำหรับหลายๆคู่ แต่ว่ามันมีคนที่ยังรักคุณอยู่หรืออยากจะกลับมา คล้ายๆกับ เขาต้องการกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้ง เออ นะ บางคนนะคะ คนโสดเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ซีเรียสจริงจัง เขามองเรื่องการสร้างครอบครัวการแต่งงานกับคุณ นกที่สร้างรัง นะคะ หลายคนเนี่ยมีโอกาสตั้งครรภ์ด้วย ท้องอยู่ตอนนี้ก็ได้ หรือว่ากำลังจะคลอดลูกแล้วแบบเนี้ย เออ ยินดีด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ ในเดือนนี้อาจารย์มีเพียงเท่านี้นะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์มาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ และใครที่ อยากจะดูดวงรายปี ตอนนี้มีแพ็กเกจดวงรายปี เปิดรับจองแล้วค่ะสำหรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ โดยเราจะอ่านครอบคลุมภาพรวมไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน ความรัก สุขภาพ ครอบครัวนะคะ การพัฒนาตนเองหรือใดๆที่ไพ่และดาวต้องการสื่อมาถึงนะ ดวงรายปีจะเป็นแพ็กเกจแยกออกมาต่างหากจากแพ็กเกจดูดวงปกติ เพราะว่า ระยะเวลาการดูเนี่ยจะครอบคลุมตลอดทั้งปี เราจะไม่ได้มานั่งอ่านทีละเดือนทีละเดือนนะคะ แต่ว่าเราจะไฮไลท์ยกมาเน้นช่วงไหนที่ควรที่จะลุยลงมือทำเรียกว่านาทีทองตักตวงกอบโกยให้เต็มที่เลยในช่วงนั้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ตั้งใจว่าจะประสบความสำเร็จในปี หกเก้า นี้อยากจะปัง อยากจะทำธุรกิจ อยากจะได้ดี อยากจะมีชื่อเสียงหรือว่าทำธุรกิจแล้วปัง หรือว่าย้ายงานสมัครงานแล้วชีวิตดีขึ้นนะคะ แบบนี้แนะนำเลยนะ เหมาะมากนะคะ แล้วเราจะเน้นช่วงไหนที่ควรจะหลีกเลี่ยงหรือระวังอย่าทำอะไร ให้เราเนี่ยรู้ว่าเราจะป้องกันตัวเราอย่างไรด้วยนะคะ ก็มีประโยชน์มากๆค่ะ เราจะรู้กระแสดวงดาวโดยที่เราจะอ่านโหราศาสตร์ดวงดาวเนี่ยเป็นหลักเลยเยอะมากนะคะ เน้นเรื่องนี้มากๆ จะทำให้เราจับกระแสดวงดาวได้ ไม่พลาดโอกาสหรือเสียโอกาสที่กระแสดวงดาวเป็นใจให้กับเราส่งเสริมเราไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะ ก็คือเราสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากกระแสดวงดาวที่ส่งเสริมดวงชะตาเราในจังหวะเวลานั้นๆได้อย่างเต็มที่เลย อีกอย่างหนึ่งก็คือดวงรายปีเนี่ย เปิดรับจองนะคะ อยู่ตอนนี้ก็ ถ้าอยากจะดูเนี่ยแนะนำว่ามาตั้งแต่เนิ่นๆเลย เพราะว่าถ้าเป็นช่วงปลายปีอาจจะแน่นและเกิดความล่าช้าได้ แจ้งไว้ก่อนเนาะ เอาละค่ะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะ ปรึกษาอาจารย์เกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ เลขทะเบียนรถนะคะ หรือว่าบ้านเลขที่นะฤกษ์มงคลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลงเสาเอก ขึ้นบ้านใหม่ ออกรถ ผ่าคลอดนะคะ หรือดูในเรื่องของชื่อมงคล ไม่ว่าจะเป็นชื่อตัวเราเอง ชื่อลูก ชื่อธุรกิจ สามารถสอบถามรายละเอียดได้ทาง ไลน์ ไอ ดี เดียวกันค่ะ นะคะ ก็ ศาสตร์ตัวเลขนั้นสำคัญชะไหนสำคัญมากนะคะ โดยเฉพาะ คนที่รู้สึกว่า ตอนนี้ทำอะไรแล้วติดขัดหรือมันหาไม่เจอว่าตรงไหนที่มันทำให้เราเกิดปัญหาพลิกผันในชีวิตเราขนาดนี้ บางทีเนี่ยอาจจะมีจุดพลิกตรงนี้ก็ได้ว่ามันอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างหรือเริ่มต้นให้ดีก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะทำอะไรเริ่มต้นธุรกิจนะคะ เลิกเปิดตัวสินค้า อย่างนี้ก็ได้เลิกจดทะเบียนบริษัทหรืออะไรอะไร นะคะ อ่าและใครที่อยากจะปรึกษาอาจารย์เกี่ยวกับลายเซ็นนะคะลายเซ็นมงคลสอบถามรายละเอียดได้เช่นเดียวกันเพราะว่าลายเซ็นก็สำคัญมากเลยบางทีเซ็นผิดชีวิตเปลี่ยนบางคนไปขีดค่าชื่อตัวเองแบบนี้ <laughs> หรือว่า ทำให้ชีวิตเราเกิดความวุ่นวายไม่รู้จบไม่รู้สิ้นไม่นิ่งสักทีไม่มันจะดีมันก็ดีไม่สุดอะเข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยอาจจะต้องกลับมาดูกันว่ามันติดอะไรจากลายเซ็นด้วยลายเซ็นนี้ก็สำคัญมากๆนะคะโอเคประมาณนี้ค่ะก็ตอนนี้สร้อยข้อมือนะคะยังไม่เรียบร้อยดียังต้องขออนุญาตขอเวลา under construction กำลังปรับปรุงเว็บไซต์อยู่นะคะก็เดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่จะแจ้งให้ทราบอีกทีเนาะกราบกราบขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับทุกคนที่ติดตามอาจารย์แล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมอมานะคะก็ผ่านร้อนผ่านหนาวเนาะทั้งสุขภาพเจ็บป่วยอะไรกันมาหมดแล้วนะคะก็ขอให้ต่อแต่นี้ไปมีแต่สิ่งดีๆในชีวิตทุกท่านเลยแล้วก็ขอให้ร่ำรวยเฮงๆเป็นเศรษฐีเศรษฐินีกันทั่วหน้านะคะขอให้เงินทองหลั่งไหลมาเทมาทรัพย์สมบัติมีไม่ สมบัติตักไม่พร่องเลยนะคะ เงินทองเนี่ยเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะคะมีแต่รวยขึ้นทุกๆวันแล้วก็ขอให้ชีวิตเนี่ยดีขึ้นสุขสบายขึ้นตลอดตลอดในทุกๆวันค่ะครอบครัวความรักขอให้มีความสุขมั่นคงนะคะแล้วก็รักชื่นหวานชื่นกันตลอดพบกับรักที่ดีเนื้อคู่แท้คนรักที่เป็นรักสมหวังของคุณนะคะขอให้มีแต่คนรักคน support สนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำจุนไปตลอดทาง ขอบพระคุณมากเลยค่ะเดี๋ยวยังไงเราพบกันใหม่สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านด้วยนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ